ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวงศกรวงปานครับ ชื่อเล่นชื่อว่าครูแมนครับ ซึ่งเป็นครูนะครับประจำแผนกวิชาช่างก่อสร้างนะครับ ซึ่งจะรับผิดชอบนะครับในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น 75 ชั่วโมงนะครับในรายวิชาการประมาณราคางานก่อสร้างนะครับ ซึ่งรายวิชาการประมาณราคาช่างก่อสร้างนี้นะครับ ผู้เรียนนะครับจะได้ความรู้ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับผู้เรียนนะครับจะได้เข้าใจหลักการงานก่อสร้างนะครับได้อย่างถูกต้อง ข้อต่อมานะครับ ผู้เรียนจะสามารถอ่านแบบอย่างมีหลักการ และข้อสุดท้ายนะครับ ผู้ที่เข้ามาเรียนนะครับจะสามารถคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณงานนะครับ ค่าแรง ค่าวัสดุในปัจจุบันเพื่อใช้คำนวณนะครับหาราคางานก่อสร้างนะครับได้อย่างมีหลักการ ซึ่งต้องยอมรับครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับ อาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่หลายคนให้ความสนใจนะครับก็คืออาชีพผู้รับเหมา ซึ่งถ้าท่านใดนะครับเข้ามาเรียนแล้วก็จะสามารถรู้หลักสามารถต่อยอดในการประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาได้อย่างมีหลักการนะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งยังไงแล้วนะครับผู้ที่ให้ความสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูที่เพจประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ หรือเว็บไซต์ cmpoly.ac.th ได้ครับ ขอบคุณครับ